สวัสดีครับผมจอห์นบราโวครับหัวใจพองโตจิโกโฮเน่งครับผมครับวันนี้เราอยู่กันที่สนามการแข่งขันฟุตบอล7คนอาวุโส โดยรายการนี้ก็คือ P4
ครับ
นะเราอยู่กับพี่เอ็กซ์
ครับ
แนะนำตัวนิดนึงครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับก็วันนี้รู้สึกดีใจมากครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนกีฬาดีๆแบบนี้สำหรับเขาเรียกว่าบอลอาวุโสนะครับ ครั้งแรกด้วยครับนี่ครั้งแรกเลย
ครั้งที่หนึ่งนะครับ
ครั้งที่หนึ่งเลย
ครับ P4 นะฮะจะบอกว่าคือเป็นผลิตภัณฑ์นะครับที่ทำให้รู้สึกว่าต่อมลูกหมากของคุณนะที่มันโตขึ้น มันจะทำให้รู้สึกว่า ยุบลงและการขับถ่ายการฉี่ของเราปกติเราจะฉี่พุ่งนะฮะแต่นี้มันไม่พุ่งเพราะว่าเนื่องจากต่อมลูกหมากเราโตขึ้นแต่ตัวนี้จะช่วยได้ครับทำให้รู้สึกว่าฉี่คล่องมากขึ้นนะครับ แล้วก็มาร่วมสนับสนุนเรื่องของฟุตบอลด้วยโอ้อะไรเป็นที่ถูกทางครับสำหรับคนที่สูงอายุครับ
ครับ ครับ ครับผม
ครับปัญหาความตกต่ำของฟุตบอลทีมชาติไทยนะก็เกิดมาในยุคหลังๆมานี่เองนะครับจะเห็นได้ชัดเจนก็คือว่าในช่วง 6-7 ปีหลัง เราอาจจะไปเน้นในเรื่องของเขาเรียกว่ารูปแบบวิธีการเล่นมากกว่า skill นะ skill ว่าพวกเลี้ยงส่งหม่งยิง control นะฮะทักษะต่างๆ ที่จะต้องเขาเรียกว่า individual นั่นเอง ที่จะต้องไปใช้ในสนามนะครับฉะนั้นพอเราลืมรูปแบบแบบนี้แล้วเนี่ยเวลาลงไปเล่นเน้นแต่รูปแบบในลักษณะของระบบทีมมากเกินไปทำให้เด็กนั้นขาดการเอาตัวรอดในสนามคำว่าขาดการเอาตัวรอดก็คือว่าทักษะนั่นเอง
ครับ ก็ยิงทุกแมตช์ครับ โอ้จัดดีมากครับ จัดได้ดีมาก แล้วก็ ผมมาจากขอนแก่นเลยนะครับเนี่ย พาทีมงานมาจากขอนแก่น มาเพื่องานนี้โดยเฉพาะครับ ครับแล้วมีความสุขก็อยากให้จัดแบบนี้บ่อยๆครับ อยากให้จัดทั่วประเทศด้วย แล้วก็ยินดีที่จัดที่สนามพี่ด้วยนะครับ ที่เมเจอร์อารีนาขอนแก่นนะครับ ครับ มิตรภาพอย่างเดียวครับ เพราะว่าเราอายุเยอะแล้ว เราไม่ได้ ผมไม่เคยมีโมโหให้ใครเลย โดนเตะโดนอะไร happy ครับ ผมมาแชร์ความสุขทุกคน มาแชร์ความสุขกัน ไม่ได้มาแบบ เอาชนะเอาอะไรกันนะครับ เราถือว่าเราอายุเยอะแล้ว เราเอาความสุขดีกว่าครับ ก็อยากจะให้คนขอนแก่นกับคนทั่วประเทศน่ะ ออกมาเล่นกีฬาครับ เพื่อสุขภาพ สุขภาพสำคัญที่สุดครับจะเล่นกีฬายังก็ได้ไม่แม่นแต่ฟุตบอล แล่นก็ได้วิ่งก็ได้จักรยานก็ได้ ทุกอย่างแอโรบิกก็ได้ครับ ขอให้ออกกำลังกายสุขภาพสำคัญที่สุดครับ สนามพี่ชื่อเมเจอร์อารีนาครับ สนามหญ้าเทียมในร่มเมเจอร์อารีนามี4สนาม ใช้เยอะครับ คนใช้เยอะมากเต็มทุกวันครับ ก็อยากจะผมทำสนามนี้มาด้วยใจนะครับผมไม่ได้หวังผลกำไรอะไรนะครับเพราะว่าสนามผมทำดีมากเนื้อที่ผม5 ไร่เนี่ย ผมมุงหลังคาหมดเลยแล้วผมมีสนามในนั้น4 สนามสนามหญ้าเทียมนะครับแล้วผม4 ปีแล้วสนามผมยัง คงดีเหมือนเดิมอยู่ ที่จอดรถก็ประมาณ300 คันครับได้สบาย ก็เชิญชวนคนจังหวัดใกล้เคียงและจังหวัดขอนแก่นนะครับไป ใช้บริการที่สนามผมนะครับ ครับยินดีทุกท่านครับที่ไปครับ ถ้าสโมสรฟุตบอลในขอนแก่นไม่ใช้สนามผมผมให้ฟรีครับ ผมให้ใช้ฟรีทุกทีมเลยครับเขาเวลาฝนตกเขาไปใช้ผมให้ใช้ฟรีขอนแก่น FC ขอนแก่นยูไนเต็ดครับเขาไปใช้ฟรีอยู่แล้วครับ
ครับก็ถือแน่นอนนะครับก็เป็นสีสันของคนที่ เป็นอดีตนักฟุตบอลส่วนหนึ่งและคนที่ยังชื่นชอบในการออกกำลังกายโดยเล่นฟุตบอลนะครับฉะนั้นการจัดการแข่งขัน ตรงนี้ก็ทำให้ทุกคนได้มีความสุขในเรื่องของการมา ออกกำลังกาย อันดับแรกนะครับแล้วก็ได้มาแข่งขันกันในบอลระดับอาวุโสนะครับแล้วก็มีส่วนร่วมในเรื่องของการ ได้ออกกำลังกายจริงๆเป็นหลักอยู่แล้วนะครับแล้วก็ได้ฝึกทักษะในเรื่องของฟุตบอลนะครับก็ถือว่าเป็นการกิจกรรมที่ดีมากนะครับก็อยากให้มีกิจกรรมอย่างเงี้ยบ่อยๆนะครับสำหรับผู้สูงวัยนะครับแต่ก็แน่นอนนะครับก็อันดับแรกก็คงต้องรักษาสุขภาพตัวเองด้วยต้องรู้ก็แน่นอนนะครับอันดับแรกก็คือต้องพักผ่อนนะครับก่อนที่เรารู้ว่าวันนี้เราจะต้องมาทำการแข่งขัน ในเกมทั้งเช้าทั้งบ่ายอะไรอย่างเงี้ยนะต้องพักผ่อนให้พอเพียงนะครับถ้ารู้ว่าตัวเองพักผ่อนไม่พอเพียงเนี่ยต้องเช็คสุขภาพแล้วก็ต้องอย่าฝืนนะครับอันดับแรกคือต้องอย่าฝืนเลยนะครับไม่ไหวก็คือไม่ไหว ฟุตบอลผลการแข่งขันไม่ได้ส่วนสำคัญที่สุดกับชีวิตนะครับแต่ว่าถ้าเราสามารถออกกำลังกายโดยได้รวมกลุ่มการเล่นฟุตบอลได้ก็จะทำให้เรามีประสิทธิภาพของร่างกายแล้วก็ได้มีการส่วนร่วมของการกิจกรรมในฟุตบอลมากขึ้นครับ
ในการแข่งขันฟุตบอล ในระดับอาวุโสครับรายการ P-FLOW ครับ 2022 ครับชิงชนะเลิศนัดชิงชนะเลิศครับเป็นการพบกันระหว่างทีมเฮโร่โฮเทลเป็น AF เมืองเก่าไปได้ครับ วิ่งสี่นะปีชา
เลยไปเลยไปเลย
ดูหลังเลยเฮ้ย
ช่วยไม่หนักครับ68ครับ6ลูกครับดีครับดีครับเนี่ยอยากให้มีจัดฟุตบอลเยาวชนขึ้นมา จัดแบบนี้ร่างกายจะได้แข็งแรงดูอย่างผมเนี่ยเล่นบอลตั้งแต่เด็กจนป่านนี้ยังแข็งแรงอยู่ ฟันไม่เป็นไรครับฟันไม่เป็นอุปสรรค <laughs> อยู่ที่ฝีมืออย่างเดียว เล่นชำนาญแล้วยังมีฝีมือ ทีนี้ต้องให้เล่นทุกคนจะได้มาสู้กันแบบสนุกสนานว่าเรารุ่นเกษียณอายุเนี่ยปีนึงเกษียณเยอะ ทีนี้เราเกษียณแล้วเราไม่รู้จะทำอะไรอย่างน้อยเราก็ออกกำลังกายเดินเดินอยู่ที่บ้านหรือว่าทำอะไรแล้วแต่ให้เราออกกำลังกายให้มีเหงื่อ นิดหน่อยก็พอ วันหนึ่งวันสองวันอะไรเงี้ยต่อไปเรื่อยๆ
ก็รู้สึกดีใจครับ ก็ส่งมาก็ตอนแรกก็ไม่ได้คาดหวังอะไร ก็มาเรื่อยๆ <laughs> ครับ ก็ทุกคนนะครับช่วยกันเล่นแล้วมากันเยอะทุกคนก็ เป็นใจเดียวกันครับเป็นใจเดียวกันก็คือไม่ใครได้ลงเล่นไม่ได้ลงเล่นก็ ไม่มีปัญหาอะไรก็ทำให้ทีมประสบความสำเร็จนะครับ
นะครับ ต้องขอขอบคุณ P4 นะครับ แล้วก็ทางสนาม OAZ ด้วยนะครับ ที่จัดฟุตบอลรายการนี้ขึ้นมานะครับ ชื่อรายการนะครับ ฟุตบอลอาวุโส P4 ครับ
P4 ตัวนี้นะครับ P4 ตัวนี้นะครับ P4 ตัวนี้นะครับ เราออกแบบนะครับวิจัยมาเพื่อสำหรับคนที่ผู้ชายทุกคนนะครับที่มีปัญหาเรื่องปัสสาวะไม่พุ่ง ปัสสาวะไม่สุดนะครับ ปัสสาวะมีอาการปวดหน่วงนะครับและที่สำคัญบางเคสนะอาการรุนแรงนะครับ ถึงขนาดที่มีปัสสาวะเป็นเลือดเป็นทุกคนครับ เราจะจึงต้องดูแลป้องกันป้องปรามนะครับ ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ